น้องเครื่องบินเห็นเครื่องบินบ่เครื่องบินบ่เครื่องบินเครื่องบินเครื่องบินไปแล้ว เข้าสู่ฟ้าแล้วโอ้พี่น้องมื้อนี้ บรรยากาศสดชื่น สดชื่น ฝนเดือน10พี่น้องเอ้ย ฝนเดือน10ฝนเดือน10นี่ว่ารถกำลังติดเด้อครับ บรรยากาศยามเช้าครับ ผู้คนกำลังไหลเข้าที่ทำงานนะครับนะยามเช้าครับเนาะวันอังคารนะครับ ครับเห็นบ่บรรยากาศยามเช้าต่างคนก็ต่างเข้าที่ทำงานนะครับนะพี่น้อง เช้าแล้วเช้าแล้วเช้าวันนี้ ฟ้าวครับแต่ละฝ่ายก็ฟ้าวเข้าที่ทำงานเนาะครับเนาะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ